จะมาการท่าแดงขอจงบันดาลให้น่านปลอดภัย
ครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกทุกท่านครับปวีน้องที่เปิดคลื่นสวทน่าน เก้าสิบสี่จุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ติดตามฟังรายการที่นี่เมืองน่าน และท่านที่เอ่อรับฟังทางเครือข่ายบ่ว่าจะเป็นลำไยเรดิโอต่างทางอังผา และก็ท่านที่อยู่ต่างประเทศต่างจังหวัดที่สามารถติดตามชมได้ครับ ถึงภาพถึงเสียง ดับเบิลยู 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 ดอท nanradio ดอท เน็ต หรือว่าเข้าไปที่ Google คลิกคำว่าสวทน่าน หรือว่าน่านนะสิ ดอท คอม แล้วก็เครือข่ายทางเคเบิลครับ วันนี้ป้ากันกับรายการที่นี่เมืองน่านเจ้าวันจันทร์ที่เก้ามกราคมสองพันห้าสิบห้า อากาศวันนี้เย็นครับ เย็นเย็น ฮ้อนๆหนาวหนาวอุ่นๆ ก็เลยต้องขออนุญาตท่าน ผู้ชมที่พอทางเอ่ออินเทอร์เน็ตครับ นะครับท่านที่พอทางอินเทอร์เน็ตตอนนี้ก็ใส่เสื้อกันหนาวอยู่ในห้องก็ยังอากาศยังหนาวเย็นอยู่ ก็ต้องบอกปปปปแม่พี่น้องทุกท่านว่านะครับ ก็ยัง จัดรายการกันอยู่ฮือฮับฟังกันทั่วหน้าครับ เจ้านี้มีกิจกรรมดีๆโดยเฉพาะเรื่องราวของงานของดี อำเภอเวียงสาต้องขออนุญาตอู้ก่อนเพราะว่าจะเริ่มวันพุธนี่แหละครับ งานของดีงานวันเด็กแห่งชาติ แล้วก็จะมีงานประกวดนะครับ นางงาม เปิ้นจะบอกวันงาม การประกวดการกำหนดการจัดงานฤดูหนาวและงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าสิบห้า เทศบาลตำบลกลางเวียงอำเภอเวียงสาจังหวัดน่าน ปีไอไตหัวจัดการกัน วันพุธ นะครับ และก็สาวงามถ้าจะหมดละก้าครับ ถ้าวันนี้จะตันก็ <laughs> เอานะครับ ก็ขอขอบคุณมาในกับอูไปกำและก็ต้องบอกว่าชื่นชม ท่านที่ว่างจากการงาน และก็ขอเชิญปอพี่น้องนะครับอำเภอเวียงสาอำเภอใกล้เคียง ไปร่วมจัดไปร่วมแอวงานกัน มีงานฤดูหนาวและงานวันเด็กนะครับ เริ่มวันพุธนี้วันพุธก็เริ่มแต่ทุ่มไป มีการแสดงการพิธีการเปิดงานนะครับ แล้วก็มี กิจกรรม แต่ว่าท่านวันพุธท่านผู้ว่าวันพุธวันที่สิบเนาะวันอังคารที่สิบ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดน่านจะเป็นประธานในพิธี แล้วก็สองทุ่มจะมีการประกวดสาวงามเมืองสา ธรรมวันกันนี่ภาคภาควิชาการก็มีนะครับเนาะมีภาค เอ่อออกร้านนิทรรศการของภาคส่วนราชการ ร้านโรงเรียนต่างๆสำคัญคือสินค้าโอท็อป กีฬาก็มีวอลเลย์บอลตะกร้อและก็เปตอง วันที่สิบเอ็ดก็ มีการประกวดนางฟ้าจำแลง เนี่ยครับโอ้โหมีการแสดง สาวประเภทสองชุดการแสดง Drag Queen Show หนึ่ง นะครับ Drag Queen Show สอง และหลังจากนั้นก็เป็นการประกวดนางฟ้าจำแลง สาวงามเมืองน่าน มีหลาย ประเภท <laughs> วันที่ผ่านมาก็ ส่งใต้ปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็ได้รับ เสียงตอบรับว่าเข้าท่าดีเปิดได้แสดงออกนะครับขอบคุณครับคุณปฏิวัติธนไพศาลและก็ทีมผู้บริหารของเทศบาลตำบลกลางเวียงและก็พี่น้องอำเภอเวียงสาทุกท่าน สิบ สิบเอ็ด สิบสอง แล้วก็วันเด็ก จะมีกิจกรรมวันเด็กเตเนอร์วันเด็ก ถ้าอย่างเงี้ยกันสิบสามนะครับเนาะ วันเด็กวันเด็กปีนี้เราแสนยินดียินดีปรีดาวันเด็กของคนชรา <laughs> พ่อแม่พี่น้องพากันไปแอลวันเด็กกิจกรรมวันเด็กกับวันที่สิบสาม สิบสามแต่เปิดตอนนี้เปิดเป็นตรงกับวันที่สิบสี่วันเสาร์แต่ นี่เปิดจัดการกับเดียวแล้วครับเปิดจัดวันเสาร์เรียบร้อยไปแล้วสิบสี่จะได้มาแอลในในเวียงกันอ่ะขอบคุณครับพี่น้องครับ การประกวดนางสาว เวียงสานางสาวงามคนงามเวียงสาชนะเลิศเงินรางวัล หนึ่งหมื่น บาท พร้อมสายสะพายและช่อดอกไม้ ถ้าเป็นนักกีฬาโอลิมปิกก็จะได้ช่อมะกอก นะครับที่ภูเขาโอลิมปัส ของประเทศกรีกเอาช่อมะกอกมา แสดงความชื่นชมสำเร็จ รางวัลชนะเลิศรองอันดับหนึ่งนะครับได้เงินรางวัล เจ็ดพัน บาทพร้อมถ้วยรางวัล รองชนะเลิศอันดับสองก็ได้ ห้าพัน บาทพร้อมถ้วยรางวัล รองชนะเลิศอันดับสาม ได้ สองพัน บาทรองชนะเลิศอันดับสี่ได้สี่ได้ หนึ่งพัน บาทแล้วก็ขวัญใจประชาชนได้เงินรางวัล สามพัน บาทพร้อมถ้วยรางวัล รูปร่างหน้าตาสามสิบคะแนนแน่นอนนางสาวงามหน้าตามาก่อนใช้มีใบหน้าเป็นอาวุธ นะครับ การแต่งกายสาวคะแนนบุคลิกภาพนะครับสามสิบคะแนนประกอบด้วยท่าทางการเดินความสุภาพอ่อนโยนโอ้ยนางงามมันอ่อนโยน คน นะครับแล้วก็ปฏิภาณไหวพริบในการตอบปัญหาแห่งสาวคะแนน ติดต่อกันครับสนใจก็ไปพอกันได้ก็ขอเชิญชวนนะครับสิบถึงสิบสามมกราคมณเทศบาลตำบลกลางเวียงอำเภอเวียงสาจังหวัดน่านนะครับ วันนี้ เวลาสองโมงครึ่งจะมีการซ้อมเดินเอาละเอาวันนี้ผักใบมีนัดกับไวตีอำเภอเวียงสาในเรื่องของ การเปิดอบรมแล้วก็เอ่อให้ความรู้สำหรับผู้ที่ เสพเรื่องของยาเสพติดตีสำนักงานที่ดินเขตเจ็ดนะครับ ทางเจ้าที่ของฝ่ายความมั่นคงและก็โรงพยาบาลเวียงสาได้บอกว่าวันนี้ถ้าว่างก็ขอเชิญด้วยมีโอกาสจะไปแอลเวียงสานะครับวันนี้ครับบ่ายโมงแล้วก็จะแวะพอการเตรียมงานจัดงานของดีเวียงสาที่จะเริ่มกันวันพุธนี้นะครับด้วยความเคารพด้วยความขอบคุณครับ ได้ครับเรียบร้อยครับปีปฏิวัติธนไพศาลนะครับ <laughs> ก็ขอชื่นชมด้วย และก็ตังนะครับ ครอบครัวของนายแพทย์นิวัฒน์ชัยได้กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ไปร่วมงานของคุณพ่อของนายแพทย์นิวัฒน์ชัยที่ได้ เรียบร้อยไปแล้วนะครับท่านได้ฝากขอโทษขอโพยกรณีการต้อนรับบททั่วถึงนะครับและก็เสียอกเสียใจมาซึ่งกันและกันและก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้ไปร่วมงานครั้งนี้โดยสำเร็จโดยลุล่วงครับ แหมงั้นนะครับแต่ว่าเปิดกระจมว่าน้อยใจว่าบ่ได้อู้เปิดป้าดอู้ขนาดนักกะปีภาวาดป่าก็ว่าท่านบ่ได้ฟังท่านก็โทษท่านผมก็บ่ได้มาโทษผมบ่ได้อู้นะครับกรณีกำหนดงานบำเพ็ญกุศลพระราชทานเพลิงศพพระคุณเจ้าพระครูมนุนนทกิจประเสริฐธรรมวโร ปุ้ยเปิ้นรอฟังให้ได้บ่หันปุ้ยอ่าน ปุ้ยก็เลยย้อนถาม ว่าเอ้ยแล้วเอ้ยฟังรายการปุ้ยก็ไข่หัวเหียปุ้ยคนรอว่าตัวบ่ได้ฟัง มาโดดมาโดดโอ้กะปีพระวัดเป็นคนอ่านแต่ว่าวันอาทิตย์อ่ะก็ขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนนะครับแล้วก็ลูกศิษย์ลูกหานะครับ ของพระครูมนุนนทกิจประเสริฐธรรมวโรอดีตเจ้าคณะตำบลม่วงตึ๊ดและก็เจ้าอาวาสวัดศรีบุญเรืองครับ จะมีการชาปนกิจนะครับ พระราชทานเพลิงศพนะครับในวัน สองวันที่จะเนี่ยคือวันที่สิบสี่ สิบห้ามกราคมที่จะถึงนี้แหละครับ วันเสาร์ที่สิบสี่ตรงกับแรมหกค่ำเดือนใต้เหนือนาน หกโมงกึ่งนะครับทำพิธีอาราธนา สรีระ ของพระคุณเจ้าท่านพระครูมนุนนทกิจ ออกจากอุโบสถมาตั้งบำเพ็ญกุศลณมณฑลพิธีนา พระอุโบสถ ทุ่มกึ่งพระธรรมเทศนากันพิเศษหนึ่งกัน นะครับวันอาทิตย์ที่สิบห้า ตรงกับแรมเจ็ดค่ำเดือนใต้เหนือนาน แปดโมงกึ่งครับพุทธศาสนิกชนพร้อมกันณมณฑลพิธีตั้งตั้งศพบริเวณหน้าอุโบสถ เก้าโมงกึ่งมีพระธรรมเทศนาหนึ่งกัน แล้วก็มีกิจกรรมเรื่อยๆครับจนกระทั่งเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีหรือว่าสองโมงกึ่ง นะครับจะมีเจ้าที่อัญเชิญหีบเพลิงพระราชทานมาถึงณชาปนสถาน และก็ อ่านนะครับหมายรับสั่งอ่านประวัติกล่าวขอบคุณ ประธานในพิธี ถอดผ้ามหาบังสุกุลสองทุ่มครึ่งครับประกอบพิธีประชุมเพลิง นะครับเผาแต่ประมาณสองทุ่มครึ่งเพราะฉะนั้น วันที่สิบสี่ สิบห้าครับทันทีเป็นลูกศิษย์ลูกหาของอดีต เจ้าอาวาสวัดศรีบุญเรืองและก็อดีตเจ้าคณะตำบลม่วงตึ๊ดก็ไปรวมไว้อะไรในสรีระสังขารของ ท่านพระครูมนุนนทกิจโดยก็ต้องฝากบอกว่ารถล้ามันจะหนักน้อยโดยเฉพาะลงสะพานถ้าเป็นไปได้นะครับฟังลายเพ่กระจอดแถวๆอัน อ่า ตีตาเหือบ้านตะลีทั้งก็ได้นะครับแล้วก็ย่างไป เพราะว่ามันจะบ่สะดวกแน่นอนนะครับนอกรถล้าจะลำบากเอาอีจอดแล้วก็ย่างไป จอดรถแต่มูอัน เนี่ยครับ บ่อมัดน้ำเสียเนี่ยจอดได้หลายกันตัว ถ้าเป็นไปได้กับไปรถบริการร่วมกันเนาะมันก็เดินเลาะน้ำตาไปสมัยก่อน อินดูเจ้าภาพเปิดรถนักอินดูตำรวจบ้านอพรสพเพียงด้วยนะครับเน้อเพราะว่าวันนั้นจะมีถึงกิจกรรมวันเด็กตัวและเด็กละอ่อนจะไปกันและก็จะมีงานพิธีของอดีตเจ้า อาวาสวัดศรีบุญเรืองตัวนะครับก็ บอกพี่น้องช่วยกันแต่ว่าก็ต้องขอบคุณนะครับที่หลายๆคนเออคิดถึงที่เจ้ารถเจ้าลาได้เขาเป็นห่วงเจ้าภาพด้วยอันนี้ก็เหมือนกันครับทางเจ้าภาพเองก็ได้เตรียมที่จอดรถไว้แล้วแต่ว่าอาจจะบ่พอสำหรับศิษย์ศิษย์สาสาย ศิษยานุศิษย์ทั้งหลายที่หลั่งไหลกันมาทั่วประเทศก็มีการบอกกล่าวเราขานไปก็จะมากันเพราะฉะนั้นก็เฮาเจ้าบ้านก็หาที่จอดรถถ้าใครอยู่ในบ้านก็ อำนวยความสะดวกหน่อยนะครับรถอาจจะไปจอดขวางหน้าบ้านทันตัว หมดวันแล้วครับสองวันนะครับสิบสี่ สิบห้าโดยเฉพาะสิบห้าแมลงนะจะมีพระราชทานเพลิงศพตัว นะครับก็ฝากทุกท่านได้ช่วยกันขึ้นอินดูตำรวจบ้านเนาะหมงตึดศรีบุญเรืองตำรวจสภ.เวียงแล้วก็สภ.เมืองน่านต้องร่วมกันเป็นงานพิธีที่ยิ่งใหญ่และก็จะต้อง นะครับรวมไว้อะไรครับท่านอดีตท่านเจ้าวาดวัดศรีบุญเรือง ครั้งนี้ตัวขอกราบเรียนเชิญครับ เอาละครับเรื่องราวที่ตะวันได้อู้ข้างไว้กรณีที่บริษัทนะครับ สอเต็งตลาดจำกัดน่านได้แจ้งความ ต่อเจ้าที่ตำรวจกรณีว่าช่วงหลังๆมาเนี่ยน้ำมันหายหายไปหนัก นะครับ คุณสิทธิพงษ์เต็งตลาดหรือว่าสิยงก็เลยไปแจ้งความไว้กับผู้กำกับไก่พันตำรวจเอกสิทธิชัยธนันชัยให้ติดตามเรื่องนี้ละส่วนหนึ่งก็ได้สอบถามติดต่อไปยังพันตำรวจโทสมศักดิ์ผิวสลิดนะครับสปปสภ.เวียงสาตั้งเหมือนมาละว่าฮือตรวจตรวจสอบ เจ้าที่ชุดสืบสวนสภ.เมืองน่านนำทีมด้วยร้อยตำรวจเอกวิชัยบางเมฆนะครับสิบตำรวจเอกสุภชัยมานะสิบตำรวจเอกสง่าหายทุกข์สิบตำรวจเอกสราวุธใจท้าและก็นักลิเมฆสาคร ได้เข้าไปตรวจสอบหลายครั้งแล้วครับ และเข้าไปพกพอบ้านเราไปพกพอหรือว่าไปสุ่มโปง พอบริเวณที่ รถ ของบริษัทสอเต็งนี่จอดอยู่ ไปหลายครั้งครับ แล้วก็บิงโกในเมื่อคืนวันเสาร์ นะครับเนาะเออคืนวันศุกร์ครับคืนวันศุกร์ ประมาณเปิดออกเข้ามาประมาณหกโมงเพราะว่าวันศุกร์ตอนเช้าผมไปทำงานครับเกิด กรณีเกิดอุบัติเหตุเส้นสายหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ที่ตำบลบ่อละเลยไป กิโลเมตรที่เสาเจ็ดปลายนี่นะครับที่ขึ้นไปหอมมัน ก็เลยถ่ายวิดีโอภาพ ม้วนไว้แล้วก็ ปิดเข้ามา สวนกับชุดทำงานของชุดสืบสวน ไปพกพอวันนั้นเดือนแจ้งนะครับต้องต้องขอบคุณเดือนแจ้งแล้วอาจจะเป็นโจกดีของชุดทำงานของ เอ่อร้อยตำรวจเอกชัยประเมฆตีผู้กำกับไก่และก็ท่านรองชาตรีได้สั่งการไปเมินละ แล้วเข้าไปตรวจสอบ ท่านครับ ก็ต้องเข้าใจว่า บริษัททำงานเองเนี่ยต้องสูญเสียน้ำมันนะครับแม้กระทั่งล็อกฝาน้ำมันเอากุญแจมาล็อกแล้วยัง น้ำมันยังหายไปจะรถแบ็คโฮได้ นะครับแบ็คโฮหรือว่าห้องห้องแมคโครนะแมคโคร ร้อยตำรวจเอกชัยบางเมฆสุภชัยมานะสง่าหายทุกข์นะครับสราวุธใจท้าและก็นักลิเมฆสะครได้ไป วางจุดไว้กันประมาณเกือบ เกือบเกือบสองทุ่ม ก็มีรถอีซูซุดีแม็กทะเบียนบจเก้าสี่สี่หนึ่งน่าน ขับเข้าไปบริเวณใกล้ๆรถแบ็คโฮ ก็เขาก็สังเกตไกลๆพอประมาณประมาณร้อยเมตร นะครับประมาณนั้นพอไกลไว้เดี๋ยวกลัวเปิดหู ประมาณสักบ่ถึงเช้านาทีรถก็นั่นก็ย้อนปิกมานะครับร้อยตำรวจเอกพิชัยบางเมฆก็ ขับรถเข้าไปขวาง สามสี่คนก็ วิ่งเข้าไปประกบ ปรากฏว่าคนขับรถนะครับอยู่ที่นั่งต่อหน้ารถดีแม็กจื่อนายสุเมธชัยยง ชัยวงศ์อืม เป็นคนบ้าน บ้านขอนหมู่เก้าตำบลศรีภูมิ อำเภอ ท่าวังผานั่งอยู่ที่นั่งคนขับ ตัดซ้ายมือนะครับตัดซ้ายมือบริเวณที่นั่งด้านหน้าซ้ายมีถังแกลลอนห้าถัง นะครับเนาะ ถังสีเขียวดำๆนะสี่ถังแล้วก็สีขาววงกลมหนึ่งถัง ใส่น้ำมันเบนโซลา ถังละสามลิตร โอ้โห นะครับ ก็ต้องฟังเอาตัวออกมา มาสอบสวนเพิ่มเติมที่สภ.เมืองน่าน และมอบให้กับพันตำรวจโทธนงศักดิ์พิวิชาธรรมพนักงานสอบสวนสัญญาบัตรสอง เบื้องต้นแจ้งข้อกล่าวหา สองรายการนะครับลักทรัพย์นายจ้างเวลากลางคืนนะลักทรัพย์นายจ้างนะครับ โดยรวมกัน ใจ ยานพาหนะ ก็ได้สอบถามไปแต่ว่านะครับถ้าร้อยตำรวจเอกวิชัยก็ได้บอกว่า กรณีนี้ ของกลางอยู่ที่รถบจเก้าสี่สี่หนึ่งน่าน ใจรถ ในกรณีลักทรัพย์นายจ้างเวลากลางคืนด้วยนักหนาสาหัสบ่ปอรถคันนี้ต้องถูก ยึด <laughs> ถูกยึดกรณีใจเป็นของกลาง ในการใจขนของกลางหลบหนี ผมก็เลยฝากบอกว่า ท่านหลายๆท่านนะครับผมเข้าใจครับในการทำมาหากินเนาะแต่ว่าลักทรัพย์นายจ้างนี่ ถือว่ามีความผิด นะครับ ทุจริตต่อที่การงานถ้าถ้ากรุงเทพเนี่ย ขับรถเมล์น่ะใครเอาอะไรรถอะไรอย่างไปขายนี่สถานเดียวคือไล่ออกแล้วก็ถูกดำเนินคดี นะครับอาญาตัว ก็ฝากไว้ว่าเข้าใจครับในความรู้สึกหันหน้ากันก็เลย รู้จักมาคุ้นกันเนาะ ฝากบอกว่าจะไปเนี่ย ละรถเนี่ยนะอีซูดีแม็กเนี่ยเป็นรถใหม่เสียดายครับ ท่านจะอ้างจะได้กระจ่างเป็นอยู่ที่พนักงานสอบสวนแต่ผมได้ไปหันแล้วก็ถึงว่าเอ็นดูทั้งสองฝ่าย เจ้าทรัพย์กับเอ็นดูนะครับคนที่รักกับเอ็นดู